สวัสดีครับ วันนี้ยูทูบเบอร์คนจน พาเที่ยวอีกแล้วครับ วันนี้ตื่นกันแต่เช้าเลยบางคนตื่นตี 3บางคนก็ตื่นตี 4วันนี้ก็มีภารกิจที่ต้องไปทำกันที่ ต่อจากคลิปที่แล้วที่ไปบนบานศาลกล่าวที่แม่นาคพระโขนงมานะครับ วันนี้พวกเราจะไป พาน้องไปเกณฑ์ทหารนะครับวันนี้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลบันดาลนะครับ ช่วยลุ้นกันด้วยนะครับว่ามันจะเป็นไงแต่ขอให้เป็นใบดำนะครับ เพราะน้องก็ได้ขอแม่นาคไปแล้วครับว่าขอให้แม่นาคช่วยนะครับ ว่าขอเป็นใบดำ ยังไงก็วันนี้เดี๋ยวช่วยติดตามกันต่อไปนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ วันนี้ก็จะไปที่สามพรานนะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับ ยังไงก็ทุกคนก็ช่วยติดตามด้วยนะครับ ก่อนออกเดินทางก็น้องก็ได้จุดธูปบอกกล่าวถึงแม่นาคพระโขนงนะครับ เพื่อให้ช่วยดลบันดาลนะครับให้คุ้มครองขอให้ลูกจับ ได้ใบดำนะครับขอให้สมหวังนะครับ ตอนนี้แล้วก็ พวกเราก็มาถึงแล้วนะครับ วัดสันเพชรครับผม อำเภอสามพรานที่เป็นที่จัด ให้มีการคัดเลือกทหารกองเกินนะครับ ปีพ.ศ. 2563 นะครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว ก็เดี๋ยวเราก็ไปดูข้างในนะครับว่า เขาจะทำอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน ไปดูว่าต้องทำอะไรยังไงนะฮะเดี๋ยว เราก็มาถึงแล้วเราก็ไปดูข้างในก่อน ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่ คัดเลือกแล้วนะครับตอนนี้กำลังเข้าไปลงทะเบียนอยู่ เดี๋ยวเราก็ไปตามดูอีกทีนะครับว่า นี่คือสถานที่คัดเลือกนะครับ ก็ไปยืนรอแถวเหมือนกันนะครับ ก็จะดูว่าอยู่หมู่ไหนตำบลไหนก็ ไปอยู่ตรงนั้น ก็คนเริ่มจะมากันเยอะแล้วนะครับ ก็ตอนนี้กำลังจะเตรียมพร้อมครับ เตรียมเอกสารสัสดีกำลังจะบอกว่าให้เตรียมเอกสารเตรียมสำเนาเตรียมบัตรประชาชนนะครับ เตรียมเอกสารทั้งหมด อันนี้ก็มีน้องคนหนึ่งก็ น้องก็รับผิดชอบต่อหน้าที่น้องก็ต้องมาคัดนะครับแม้จะน้องก็เป็น กระเทยแต่น้องก็ มีเพศเป็นผู้ชายนะครับน้องก็ต้องมาคัดเลือกเหมือนกัน ตอนนี้สัสดีกำลังประกาศ รอ หลังเคารพธงชาตินะครับเดี๋ยวจะมีการคัดเลือกกัน ก็ตอนนี้ก็ให้เตรียมพร้อมไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ จะ8 นาฬิกาแล้วครับกำลังเตรียมพร้อมอยู่ หลังจากเคารพธงชาติก็ จะมีการคัดเลือกกัน อันนี้ก็เอาบรรยากาศรวมๆให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวการจับใบแดงใบดำเดี๋ยวเราไปลุ้นกันข้างในนะครับ ตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นแทนคนที่จะ จับใบแดงใบดำนะฮะ ก็ต้องเอาใจช่วยนะครับ ขอให้เป็นดำอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้เป็นที่กองเชียร์กองเชียร์ก็ ตื่นเต้นไม่พอกันนะครับ ลูกก็คนเกณฑ์นะครับแต่แม่ก็ตื่นเต้นนะครับลุ้นอยู่ตอนนี้ ก็นั่งรอครับ ในส่วนผู้ปกครองครับผม รอก็ลุ้นให้ลูกชายนะครับขอให้รอดขอให้รอดอย่างเดียวแต่ เขาบอกว่าตื่นเต้นมากตอนนี้ ตอนนี้เข้าขั้นตอนเรามาลุ้นกันว่า ตำบลไหนจะได้จับก่อนนะครับไปจับสลากกัน ก็วัดดวงเอาฮะ ตำบลไหนก็ได้เบอร์หนึ่งก็ เลือกชุดแรกเลย เดี๋ยวเราเข้าประกาศดูว่าใครได้เบอร์ไหนฮะ ของใหม่ดูดิของใหม่เต้ยอยู่ของใหม่ เบอร์สองอ่ะ ของใหม่ได้จับที่สอง เบอร์สองได้เบอร์สองของใหม่ โอเค โอเคตำบลคลองใหม่ก็ของเต้ยก็ได้จับ ชุดที่สองนะครับ เดี๋ยวเราคอยไปลุ้นอีกทีนึงครับ อันนี้ก็ในส่วนกองเชียร์นะครับ ก็กองทัพก็ต้องเดินโดยท้องนะครับ ตอนนี้น้องเต้ยก็กำลังจะรอลุ้นอยู่ข้างในศาลานะครับพวกเราก็ได้เวลาได้โอกาสจังหวะพอดีที่ออกมากินข้าวกันนะครับ เพราะเราตื่นกันมาแต่เช้าด้วยครับมาเช้าเนี้ยมากระตื่นกันตี 3นะครับแต่งตัวก็จะเสร็จทำกับข้าวนะครับ ก็วันนี้ก็ โชคดีหน่อยนะครับตำบลคลองใหม่น้องเตยอยู่ตำบลคลองใหม่จับได้หมายเลข2นะครับ หมายถึงว่าจะเกณฑ์ชุดที่2นะครับ ใครจับเบอร์สุดท้ายก็ต้องรอใจเย็นนะครับต้องรอสุดท้ายนะครับ ของเราก็โชคดีนะครับได้ เบอร์2หมายเลข2หมายถึงไปจับชุดที่2นะครับ ในช่วงนี้เราก็พากันมา ทานข้าวกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปรุ่นน้องเขาอีกทีนะครับผม ครับผม ช่วงเวลาการความตื่นเต้นมาแล้ว ช่วงนี้เป็นเวลาที่บีบหัวใจนะครับ ได้ข่าวว่าที่นี่ไม่มีใครสมัครสักคนแล้วครับอำเภอสามพรานเนี่ย ต้องจับกันทุกคนนะครับ อยู่ที่ดวงใครดวงมันนะครับใครจะเจอแบบไหนก็ยอมรับชะตากรรมนะครับ ตอนนี้ก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับ ดูกองเชียร์เลย ตื่นเต้นแทนนะ ก็กองเชียร์ตามมาเยอะไม่มาสมทบด้วยเนี่ยหัวล้านเนี่ย ก็ มาลุ้นลูกหลานว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ ตอนนี้ กำลังรอให้สัสดีประกาศรายชื่อนะครับ ประกาศเรียกตามหมายเลขนะครับว่า หมายเลขไหนต้องขึ้นก่อนนะครับตำบลไหนต้องขึ้นก่อนนะครับ บนศาลาชั้น2นะครับตอนนี้เขายังไม่ให้ผู้ปกครองขึ้นไปนะครับ เขาก็ให้เฉพาะ ผู้ที่ น้องๆที่มาเกณฑ์ทหารนะครับเท่านั้นที่ขึ้นไปก่อนนะครับ เขาอาจจะให้ผู้ปกครองไปที่หลังเนี่ยชั้น2ที่เราเห็นเนี่ยครับ ให้น้องๆขึ้นไปก่อนนะครับตอนนี้ก็ พูดตรงๆนะฮะตื่นเต้นมากนะครับ กินไม่ได้ก็รู้สึกตื่นเต้นนะกินอะไรก็ไม่อร่อยแล้วครับ ก็ลุ้นว่าขอให้น้องผ่านไปโดยดีนะครับเดี๋ยวยังไงจะไปดูด้วยกันนะครับผม ตอนนี้ก็มาช่วยลุ้นกันนะครับ เป็นการจับสลากรอบที่2นะครับรอบแรกก็ผ่านไปแล้วครับ ตอนนี้เรือผู้ที่เขาคัดเลือก23คนนะครับ ใบแดงก็เรือ13ใบนะครับ ก็ภาวนาขอให้เป็นดำนะครับยังไงก็ไปช่วยลุ้นกันนะครับเราไปดูกันเลยนะครับ
ได้ทำการตรวจสอบฉลากนะครับที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าถูกต้องตรงกันนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาดำเนินการนะครับนำฉลากนะครับใส่เข้าไปในไหอีกรอบหนึ่งนะครับ โดยเริ่มจากเหมือนเดิมนะครับ เริ่มจากฉลากแดงก่อนนะครับ
ช่วยลุ้นนะครับเรือน้อยแล้ว
ฉลากแดงเหลืออยู่จำนวน11ใบครับ
แดง11ใบโอ้ยคนเรือน้อยเดียวเอง แดงเรือทั้ง11ใบเลยเยอะมากเลยครับ ของเราเป็นคนแรกเลยที่จะจับ ช่วยลุ้นด้วยนะครับ
เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวน้องไปก็คือไหนนะครับ
เจอดำลูก
172พงศิริไหลวาริน
ดำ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  ดำ ด ดำ ดำโอ้ ดำดำครับดำ รอดแล้วไปแล้วดำดำดำ สุดยอด เรียบร้อยแล้วครับขอบคุณครับ ลุ้นจนตัวโกงเลย ดำนะครับขอบคุณแม่นาคพระโขนงที่เราไปบนกันมาครับสุดท้ายเราก็ต้องไปทำพิธี เดี๋ยวทุกคนกองเชียร์ เราดำนะครับของเราดำนะครับ เรารอดแล้วเราไปต่อ ขอบคุณ ดำนะครับ
137นายชยากรน้อยพิทักษ์
ตอนนี้ ไม่มีอะไรตื่นเต้นไม่มีอะไรความสุขเท่านี้แล้วครับ โอ้ดำ ดำนะครับ เราต้องไปแก้บนนะครับ แก้บนเดี๋ยวเราไปด้วยกันโอ้ยคนหลังมีแต่แดง ดำคนแรกเอ้ย ในที่สุด เราก็เดี๋ยวก็ ใจดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ
139 นายกิติพงษ์อินค้า
แดง แดง โอ้ ดำดำดำครับเนี่ย
ดำ
โอ้เรารอดแล้วดำนะครับ
141นายนครินทร์พี่รำนิน
จับคนแรกได้ดำ ตอนนี้คนเรือน้อยมากเลยครับ แดงเรือจึง8 ใบ 7 8 ใบ 9 ใบ เรารอดแล้ว
แดงทหารบกคันที่หนึ่ง
โอ้ เรารอดแล้วครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
143นายมงคลกิจเจริญ
พูดผิดพูดถูกโดยประการใดก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ